ฮ่า ลูกเราสองคนเนี่ยยังไม่ตื่นกันอีกหลับแล้วหลับอีกตัวนี้น่ะกี่โมงกี่ยามแล้วฉันก็ยังไม่รู้ นี่พ่อไปหยิบกาแฟฉันหน่อยสิ ได้ กดเครื่องทำกาแฟ อ่ะนี่แม่ thank you นะจ๊ะพ่อ ค่ะเอาเค้กนี่ไปอาหารเช้าของเรา นี่พ่อรีบไปทำงานได้เลยนะโอเคบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะแม่พ่อไปแล้วล่ะ บ๊ายบายจ้ะพ่อ ฉันต้องมานั่งปลุกลูกอีกโอ้ย นิชาจ้ะลูกตื่นได้แล้วจ้า ฮ่าฮ่าเกิดอะไรขึ้น ฮะแม่เช้าเหรอใช่จ้ะลูกรีบไปอาบน้ำแปรงฟันเร็ว ไม่ต้องอาบน้ำแล้วมั้งรีบเปลี่ยนชุดเลยนั่นน่ะสิไปรีบเปลี่ยนชุดแล้วก็กินข้าวไปโรงเรียนจ้า แม่รอตรงนี้นะ ทีก้าตื่นได้จ้ะลูก ทีก้า ค่ะแม่ ไปนั่งกินข้าวก่อนนั่งกินข้าวก่อนพี่ชาไปเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำแปรงฟันนะลูก ตายแล้วต้องรีบเปลี่ยนชุดแล้ว เฮ้ย ต้องอาบน้ำแต่งตัว ฉีดน้ำหอมทาแป้งนิดนึงเซรั่มหน่อยๆทาครีมไปฉีดสเปรย์กัน UV ฮึด เตรียมกระเป๋ากินเอากระเป๋าใบไหนเนี่ย เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆหยิบใบเหลืองมาแล้วไปใบเหลืองกัน แม่ วันนี้น่ะยังไม่ค่อยสายมากไม่เป็นไรนะลูก คราวที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสายกว่านี้อีกตื่นตั้ง7 โมงต้องไปโรงเรียนตอน8 โมงไง ค่ะแม่ เนี่ยนะตื่นพอดีแล้วรีบกินข้าวซะ ขอบคุณค่ะอ้ามแซนด์วิชแม่อร่อยมากเลยจ้ะ <laughs> ถึงคิดเราจะลูกทีก้ารีบกินข้าวเร็ว ไปเดี๋ยวแม่ต้องไป อะไรนะแม่ต้องไปทำงานลูก ทีก้าไปเรียนกันนิชากลับบ้านได้เลยเอ้ยไปโรงเรียนได้เลยจ้ะลูก ค่ะปิ้วเฮ้ยลืมกระเป๋าตังค์ตายแล้วเดี๋ยวไม่มีข้าวซื้อกินที่โรงเรียนปิ้ว เช้าวันที่สดใส อ้าวสวัสดีค่ะพี่พยาบาล สวัสดีจ้า เข้าห้องเรียนดีกว่า เอาสิ่งนี้ไปนี่เราลืมมือถือที่โรงเรียนมาหลายวันแล้วนี่ วิชาแรกใช้เล่มนี้เอาเล่มนี้ไปก่อน เอาของอื่นเก็บไว้ในล็อกเกอร์ เก็บหนังสือไว้ในนี้สิ โอเค แค่นี้แหละ อ้าว มีคนมาในโรงเรียนแล้วเหรอเนี่ย อะไรนะคะคุณครู อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนิชา อ้าว หนูเพิ่งมาคนแรกเลยเหรอเนี่ย ใช่ค่ะ วันนี้หนูตั้งใจรีบจะมาเลยค่ะ มาทำอะไรจะรู้ ครูขาครูค่อยๆพูดก็ได้นะคะ <laughs> จ้า นี่นิชา รีบมาทำไมอะจ๊ะนิชา อ๋อ จะมานั่งอ่านหนังสือค่ะ วันนี้ครูนัดสอบไม่ใช่เหรอคะ ใช่จ้าดีมากจำวันได้ด้วย ถ้าเป็นเด็กคนอื่นนะจำไม่ได้แล้ว <laughs> ดีแล้วนั่งอ่านเป็นนะจ๊ะหนูอ่ะ เนี่ยหนังสือกับแบบฝึกหัดพวกแฟ้มนี้น่ะ หนูจะเอามาอ่านได้นะจ๊ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะครู เพราะหนูจดในหนังสือหมดแล้ว <laughs> ดีจ้ะ อ่านเข้าซะนะลูก ค่ะ สอบวิชาภาษาอังกฤษ หวังว่าเด็กๆจะผ่านทั้งห้องนะ5 นาทีต่อมา ครูไปเข้าน้ำก่อนนะจ๊ะลูกๆวันนี้มาครบกันไหมเนี่ย ขาดใครนะ สวัสดีค่ะ คุณเพน สวัสดีจ้ะ ทำไมวันนี้มาช้าจังเลยล่ะ อ๋อ รถติดอะค่ะจ้ะ ไป วันนี้สอบนะจ๊ะ อย่าลืม ฮะ เอ๊ะ วันนี้สอบงั้นเหรอ ช่างมันเถอะ ไม่ต้องอ่านหรอกข้อสอบของง่ายๆหวัดดีนิชาหวัดดีจ้ะ นี่ฉันขอนั่งหน่อยนะ ได้ ปกติใครนั่งเหรอ พี่ชาน่ะ แต่วันนี้พี่ชาไลน์มาบอกว่าไม่มา เธอรู้ไหมฉันพกอะไรมาด้วยอะอะไรเหรอ เนี่ย ดูสิ แท็บเล็ตของเล่น เธอพกมาทำไมอะ วันนี้น่ะ วันนี้สอบทั้งวันเลยไม่ใช่เหรอ ไม่มีต้องใช้แท็บเล็ตสักหน่อย ฉันจะเอามาเล่นไงเล่า นี่มีของเล่นเต็มเลย เดี๋ยวเรามาเล่นกันไหม เธอเราไม่เล่นน่ะ จะอ่านหนังสือ ฮะ วันนี้สอบเหรอ ใช่ ทำไมอ่ะ ฉันไม่ได้อ่านนะดิ เอ้า รีบอ่านซะเลย ใกล้จะถึงเวลาสอบแล้วเนี่ย ไม่อ่านหรอก นี่ ฉันไม่สนใจเรื่องการเรียนหรอกนะ เดี๋ยวค่อยโตไปค่อยไปทำอาชีพอื่นก็ได้ ไปหางานทำไม่ต้องเรียนหนังสือหรอก เธอ น่าไม่ต้องไปสนใจเรื่องเรียนหรอก เล่นดีกว่า เล่นให้สนุกสนุก ไม่ต้องสนใจเรื่องการเรียนหรอก ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เธอไปชวนเพื่อนคนอื่นเล่นไหม ไม่เอาอ่ะ ฉันอยากเล่นกับเธอมากกว่า เธอเราจะอ่านหนังสืออ่ะ งั้นเรามาอ่านด้วยกันไหมอ่ะ ไม่อ่ะ ค่อยเล่นตอนปิดเทอมไม่ได้หรอ ไม่อ่ะ เธอรีบไปเก็บของพวกนี้ไปเลยแล้ว เอ้าทำไมมาเล่นด้วยกันเถอะ เธอเล่นคนเดียวไปละกันฉันจะไปฟ้องครูเฮ้ยอย่านะ ไปปัสสาวะเสร็จแล้ว เด็กๆจ๋าใกล้จะถึงเวลาสอบแล้วนะจ๊ะคนมาครบไหมเนี่ย ไม่ครบค่ะขาดอีกกี่คนล่ะจ๊ะ ขาดอีก4 คนค่ะ4 คนเนาะโอเคนะครูเริ่มสอบเลยนะจ๊ะ ห้ามเอาอะไรขึ้นมาบนโต๊ะนะ ดินสอยังลบได้อย่างเดียวนะจ๊ะหนังสือเก็บให้หมดเลยนะคะ เอาหนังสือมาให้ครูให้หมดเลย มาวางไว้โต๊ะครูนะ โทรศัพท์มือถือเครื่องสื่อสารทั้งหมดเนี่ยเก็บไปที่ครูหมดเลยนะจ๊ะครูจะขอยึดนะโอเคมาเริ่มสอบกันเลยขวดน้ำเนี่ยวางบนโต๊ะครูนะเดี๋ยวทำข้อสอบเปียก เธอรีบเอากระเป๋านี่ไปเก็บโอเค มาทุกคนรีบนั่งประจำที่ตัวเองนะคะ อย่านั่งใกล้กันนะนั่งกันคนละโต๊ะ นี่กล่องดินสอฉัน ขอยืมดินสอแท่งนึงได้ไหม เอาปากกาได้ปะฉันไม่เอา นั้นเอานี้แล้วกันเมจิก ได้ นั่งสอบดีกว่า วันนี้มากันครบไหมจ๊ะครูถามไปแล้วอ่ะครูความจำเสื่อมแต่ลูกอย่าไปสนใจเลยนะ มากัน เท่าไหร่เนี่ย ครูเป็นครูวิชาคณิตนะครูนับไม่ได้หรอ ไม่ได้จ้ะครูโง่ ก็มา5 คนไงคะ จ้ะครูรู้แล้วจ้ะ มาครูจะแจกคำตอบข้อสอบนะจ๊ะ เด็กจิเด็กหญิงอะไรเนี่ย ครูอ่านนะ อ๋อเด็กหญิงสมุดจะมีค่ะสมุดจะมีเนาะเด็กหญิงนิชา เด็กหญิง เฮลิ ค่ะเฮลิค่ะ เด็กหญิงพิงกี้มาค่ะ ครูไม่ได้ต้องเช็คชื่อสักหน่อยครูจะอ่านชื่อเฉยๆเด็กชายอะไรเนี่ย เด็กชายแดงครับ จ้า โอเคเริ่มสอบกันเลยนะจ๊ะ ค่ะ เฮ้ยข้อสอบออกง่ายมากเลยอะ ก็ไม่เชิงง่ายหรอกนะแต่ว่าในหนังสือน่ะฉันเพิ่งอ่านเมื่อกี้จำเข้าหัวหมดเลยจะจำได้หมดแล้วเนี่ย เด็กๆจ้าอย่าพูดดังนะจ๊ะได้ยินเสียงใครเนี่ย เสียงนิชาค่ะ จ้ะนิชาพูดในใจนะจ๊ะลูกเดี๋ยวคำตอบออกมา เพื่อนจะรู้เอาค่ะ ครูขาหนูลืมเอาดินสอมาค่ะ เธอไม่พกอะไรมาเลยนะขอบคุณค่ะ ไม่ยากไม่ง่าย เอาแล้ว ทำไม่ได้สักข้อเลยสงสัยจะเป็นเหตุผลที่เราไม่ได้อ่านหนังสือมัวแต่เล่นอย่างเดียวละมั้งเนี่ยเอาแล้วถ้าสอบตกเนี่ยโดนแม่ด่าแน่กลัวครูไล่ออกจากโรงเรียนซะด้วยสิ สอบเสร็จ ครูจะบอกคะแนนแล้วนะจ๊ะเด็กๆโอ้ยตายแล้วทำไม่ได้แน่ๆเลย ครูจะบอกคนที่ได้คะแนนเต็มก่อนนะ โอเคค่ะ เด็กหญิงนิชาได้เต็มค่ะ เย้ เอาไปจ้ะ คนต่อไปนะจ๊ะลูก ดูก่อนได้เท่าไหร่ คนต่อไปได้ C จ้ะ เด็กหญิงอะไรนี่ อ่านชื่อไม่ออก ไอคนที่ใส่ที่คาดผมม่วงอะจ้ะลูก อ๋อ นี่ค่ะ ครูจำชื่อหนูไม่ได้เหรอคะ ไม่ได้จ้ะ <laughs> โอเค ไหนนั่นเนี่ย โอเค เด็กหญิงพิงกี้จ้ะลูก หนูได้ F นะจ้ะลูก ฮะ หนูได้ F เหรอคะ ใช่ นี่ ทำไมถึงได้ F ล่ะ แต่ครูน่ะ ไม่ค่อยเป็นไรสักเท่าไหร่ เพราะว่าหนูเนี่ยผิดข้อยากนะ ผิดข้อยาก ข้อง่ายเนี่ยน้อง ไม่ไรนี่ น้องผิดมาเลยแหละลูก นะ แต่ว่า ไม่ใช่อะไร หนูผิดแต่ลูก พูดไม่ถูกละ อ่ะ เด็กชายแดง ได้ F ครับ ฮะ ผมได้ F เหรอครับ ใช่ นี่ เด็กหญิงเฮลิ ครูผิดหวังกับเธอมากเลยนะ ทำไมเธอได้ F โอ้ย อีกแล้วล่ะสิ เธอได้ F ทุกปีทุกเดือน ทุกสัปดาห์ทุกครั้งที่สอบ เธอไม่เคยได้ C ได้ B ได้ A บ้างเลย หรือจะได้ D หรือได้อะไรบ้าง ได้แต่ F นี่ แล้วครูน่ะ ได้เรียกผู้ปกครองมาที่นี่แล้วนะ ฮะ ที่สำคัญ ครูเรียกผู้ปกครองมา จะรับให้หนูรับกลับบ้านเหรอคะ หนูจะได้กลับบ้านเหรอคะ เย่เย่แม่มาป้าแม่ป้าป้า ไอเฮลินี่โง่จังเลยเนี่ย รับกลับบ้านยังไงเรา เรียกผู้ปกครองมาก็ต้องมาคุยกันสิเธอ โอ้ย หัวจะปวด กินพาราเซตามอลไหมเธอ ไม่เป็นไรจ้ะ <sighs> หรือว่ามันจะ เป็นแบบเข้าห้องปกครองแล้วเนี่ย ใช่อะสิ เธอยังไม่รู้อีกเหรอ นี่ ที่สำคัญนะ ฉันรู้แล้วด้วย เพราะว่าพ่อแม่เธอเนี่ย บอกว่าเธอน่ะ เอาหอบตุ๊กตาของเล่นมาโรงเรียนทุกๆวัน แถมวันนี้น่ะ เธอยังเอามาอีก รู้ได้ไงคะครู ก็พ่อแม่เธอไลน์มาบอกไงเล่า นี่ ขึ้นไปห้องพักครูเดี๋ยวนี้นะ ไป ค่ะ เอาแล้วเฮลิคอปเตอร์ เธอสวยแล้วไงเล่า ทำไงดีล่ะเนี่ย นั่นก็คุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ มามีป๊าป๊า นี่ ลูกคุณอะได้ F ทุกครั้งเลยนะคะ นี่ทำไมลูกทำแบบนี้ฮะเฮลิ วันนี้คงไม่จบคลิปแน่ๆล่ะเนี่ย จบสิคุณ นี่ลูก เดี๋ยววันนี้น่ะ แม่น่ะจะไม่ให้ของรางวัลแล้วนะ ใครก็ได้ช่วยด้วย